That's <laughs> yes, Bobby we Look. Look. at him, Mark. Skip Mark. Don't want right don't want any pencils. Want a pencil? Oh, you yeah. <laughs> Come on, go with Bobby. No, I won't. Is Bobby gone now? Oh, yeah. oh, my god, <laughs> get a damaged view. <laughs> Emotionally damaged. Emotion. Look. <laughs> Emotionally damaged. Skip mark. What are you doing, Bobby? It's a กำลังพากันย่างไฟว่ายน้ำค่ะวันที่สงของการมาเที่ยวเส้นต์พา้ร์ค่ะเด้อผาลูกพาหล,า,ลานมาเที่ยวเส้นต์พาร์คเนาะ อากาศดีแต่ว่ากันยังหนาวอยู่เนาะค่ะแดดดีอยู่ลานใสกําลังลานใสกําลังไหวรุนลานใส่นอกบ้านนี่ลูกสะใภ้กับปูเจ้าคว่ากันเทียนอย่างนู้น,น,นถือกันดีด่ดีแล้อค่ะลูกสะใภ้กับปูนี่ น,นี่กับบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะเนาะส่วนมากก็สิมาเป็นครอบครัวค่ะปั่นจัก,กรยานพากันปั่นจัก,กรยานลูกๆพ่อแม่ลูกผู้ใดรถคันใหญ่แน่ก็เอาจักรยานมาจากบ้านขนมาจากบ้านเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเขาสิบวห้รถใหญ่แลนเลยเด้อค่ะเด้อข้างในนี่ มีแต่พวกรถจัก,กรยานทั้งนั้นวิวงานมีแต่ออกซิเจนทั้งนั้นเลยมีแต่กำลังถึง

สำหรับนักปีนป้ายด้วยค่ะอันนี้ร้านจอดรถจัก,กรยานด้วยค่ะเด้อโอ้ยย oh, <yeah. S 2> oh, yeah. งันไ้ายสองคนกำลังเป็นเบาวค้หนึ่งอายุ14คสี่นึงนอายุ13บสาเว่าพูนห้องสูงก็อายคนนี้เป็นคนอายค่ะเป็นคนโตนะคนนี้คนโต มีผู้บาวสามคนมีแต่ผู้บาวมีแต่หลานซ้ายทั้งนั้นลุงบอกซีซ้ายลูกของลูกสาวคนหนึ่งของลูกซ้ายมี3ามคนอันนี้ก็ครัวในในที่ที่พักเลื่อๆๆเป็นบ้านเป็นหลังเนาะมีซีห้องนอน สี่ห้องนอนแล้วก็มีห้องครัวห้องน้ำสองหง <c oughs> ้องเลยค่ะกะแล้วแต่นาะถ้าครอบครัวใหญ่ก็สี่ห้องนอนสามห้องนอนอันนี้กับบริเวณบริเวณรอบๆอบค่ะ <c oughs> บริเวณบ้านเนาะค่ะเนาะที่เฮาเซาอยู่มาอยู่สามคืนมาคืนวันศุกร์เช็คเอาท์เ้าวันจันทร์เลยค่ะเด้อกับสามคืนเนาะ กงเหมือนมันเท่าไหร่รุงวอบายไปพันพันเท่าไหร่พันพันน้อยๆนี่แหละว่าช่วงนี้แพ้งีอย่างกับแพงค่ะสามคืนสี่มือพันกว่าพันหนึ่งร้อยก็เท่าไหร่นี่แหละป้าปุ้ยจำมาได้เนาะไปดูเองจิมจิมล็อกกิ้งโยบา e ลาน้อยลาน้อยลานขี้ดื้อยอ o ็อกยูอ๋อยยอล็อก it เว้ย wanna need to do it for you unlock it for you just pushing and No ร้านายคนใหญ่กำลังเฮ็ดแพนเค้กกินเองเราเฮ็ดมาสำเร็จแล้วแ่ะค่ะแต่ว่าเอามาอุ่นแล้วค่ะมาทาช็อกโกแลตเนาะ Look nice. I you want a fire? Put the um, banana inside there. Is that this. Mm -hmm. Strawberries. bananas look, no, look for should we done it all look nice mm. look yummy yummy mm.